สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องตัวเล็กอีกแล้วนะคะ วันนี้ตัวเล็กจะพาทัวร์โครงการวินโฮมปราณบุรีนะคะ เปิดตัวแล้วแล้วโอนไปแล้วจ้าหนึ่งหลัง เปิดตัวสวยๆกันไปเลย ตัวนี้นะคะคือบ้านเดี่ยว 60 ตารางวานะคะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเหมือนเดิมเช่นเคยเลย ตัวนี้รูปแบบจะคล้ายๆที่หัวหินเหมือนกันเลยนะ เอารูปแบบยกมาเหมือนกันเลยเพราะว่ามันสวยเหมือนกันนี่เปิดเข้ามา เจอภายในนะคะ เป็นห้องโถงที่ตกแต่งฝ้าหลุมนะคะ โครงการวินโฮมนะคะ เขาจะออกแบบมาตกแต่งนะคะ จัดมุมแบ่งโซนให้ชัดเจนเลยนะคะ ต่อมาเราจะไปดูห้องนอนที่ 1 กันเลย ห้องนอนที่ 1 นะคะ ก็จะพบกับความโล่งโปร่งสบายนะคะ ขนาดห้องนะคะ กว้างมาตรฐานเลยค่ะ ห้องน้ำตกแต่งด้วยลวดลายกระเบื้องหินอ่อนนะคะทำให้หรูหรามากๆเลยค่ะ อันนี้มุมจากทางด้านห้องนะคะ มองออกไปห้องโถง สวยงามจริงๆเลย ห้องนอนที่2นะคะ ห้องนอนนี้นะคะ ใครจะทำเป็นห้องแต่งตัวก็ได้นะ ถือว่าก็โอเคอยู่เหมือนกัน แล้วก็ถัดไปนอนห้องที่3อีกห้องนึงก็ได้ค่ะ จะเป็นห้องนอนที่3นะคะ เดินถัดมาข้างนอก ตัวนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนกลาง แบ่งโซนเปียกโซนแห้งนะคะ ให้ครบเลย shower เขาหรูมากๆเลยค่ะ เดินถัดมานี้จะเป็นครัวนะคะ ส่วนเคาน์เตอร์ครัวทำอาหารเบาๆนะคะ ปกติแล้วถ้าเรามาคุยในวันจองทำสัญญาเราอาจจะมีทำเคาน์เตอร์ครัวด้านหลังเพิ่มเติมให้นะคะ ถ้าใครชอบครัวไทย ไปจ้า ต่อไปเราจะไปดูหลังบ้านกันเลย คือกว้างมาก บอกเลยนะคะ 60 ตารางวาตัวนี้คือกว้างมากจริงๆ โซนซักล้างเขานะคะ คือกว้าง อย่าลืมนะคะ โครงการวินโฮมอยู่ที่ปราณบุรีค่ะ วิ่งตรงเข้าไปนะคะ ผ่านโครงการเพลินพฤกษาเข้าไปเลยค่ะ ก็จะเห็นป้ายบ้านวินโฮมนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ เข้ามาติดต่อตามเพจนี้ได้เลย อย่าลืมนะคะ เงินเดือน 10,000 บาทขึ้นไปอยากมีบ้าน เรามีทั้งหัวหินชะอำปาน เข้ามาสอบถามข้อมูลเบื้องต้นกันได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ